สวัสดีครับพบกับที่ช่อง sportnewsTDED อีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวซัดประตูชัย ลามีน ยามาล ปีกอนาคตไกลบาร์เซโลนาแฮปปี้สุดๆ หลังกดประตูชัย สุดสวยช่วยทีมเปิดบ้านเฉือนเรอัลมายอร์กา1-0 เมื่อคืนวันศุกร์พร้อมระบุเหมือนฝันเป็นจริงที่ทำประตูต่อหน้าแฟนบอล ลามีน ยามาล ปีกดาวรุ่งพุ่งแรงของบาร์เซโลนาเผยว่าตนมีความสุขเป็นอย่างมากหลังจากที่ยิงประตูสุดสวยช่วยบาร์ซ่าเปิดบ้านพิชิตเรอัลมายอร์กา1-0 ในศึกลาลีกาสเปนเมื่อวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ช่วงกลางครึ่งแรกบาร์เซโลนาได้ลูกจุดโทษ แต่อิลคาย กินโดกันยิงไม่เข้า ยังไงก็ตามบาร์ซ่ามาได้ประตูชัยในนาทีที่ 73 จากดาวเตะวันเดอร์คิดวัย 16 ปีที่จบสกอร์ด้วยลูกยิงโค้งๆสุดงามจากเท้าซ้าย ชัยชนะนัดนี้ทำให้บาร์เซโลนาแซงจิโรนาขึ้นรั้งอันดับ 2 ในตารางคะแนนลาลีกาโดยมี 61 แต้มจากการลงแข่ง 28 นัดไล่เรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงที่ลงเตะน้อยกว่า 1 นัดเหลือ 5 แต้ม ผมมีความสุขมากๆที่ทีมได้ชัยชนะ และผมเป็นคนทำประตูชัยด้วย จังหวะนั้นผมมองเห็นโอกาสที่น่าจะยิง ผมก็เลยลองยิงดู การทำประตูได้ต่อหน้าแฟนบอลถือเป็นฝันที่จริงสำหรับผมแข้งวัยทีนบาร์เซโลนาเปิดใจหลังเกมเอาละครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ